ด้วยวันนี้ที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่าย
ครับผม
คราวนี้ผมเห็นแบบโอ้ยศิลปินตลกมากมายเลย นายกก็มานะครับ นายกตู่ปะ
ใน
เขา
สำ
ขอโทษป๋า
อ่าแม่มึงก็โดนเหรอ แม่มึงเป็นน้อยแม่กูเป็นหลวงมึงจะต้องเรียกกูพี่โบยพี่
อันนี้มึงถ่ายกล้องอยู่ไหม แล้วตามมองไหนเนี่ย มองกูเหรอ อ้าวแล้วทำไมไปทางนู้นอ่ะ
ตามันเหล่สัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วหนึ่ง Channel ครับ วันนี้มากับพี่ตุ๋ยดอกกระโดนเนาะเนื่องด้วยงานอะไรก็ไม่รู้พี่ตุ๋ย
ก็เลี้ยงเลี้ยงปีใหม่
ของของใครเอ่ย
เลี้ยงปีใหม่จีนของป่าป่าสมบัติฟาร์ม
สมบัตินะครับ เรามานครปฐมกันวันนี้
พี่จะมาจับตูดหนูทำไม
มา มาไกลเลยทีเดียวไหนอะ
อ้าวลืมขอโทษ
อ๋อนี่ตูดมึงอยู่นี่ <laughs> นะครับ ก็ ด้วยวันนี้ที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่าย
ครับผม
คราวนี้ผมเห็นแบบโอ้ยศิลปินตลกมากมายเลย นอกจากในกลุ่มพวกเราเนี่ยก็มีอีกหลาย ๆ ท่านเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่น นายกก็มานะครับ นายกตู่ปะ
ใน
เขา
ส
อ่ะนายกนายกสมาคมตลกพี่โอบะนะฮะ
นี่ก็นายกเนี่ย
นายกอะไร
นายกสมาคมเที่ยวกะหรี่แห่งประเทศไทย
เอาเหรอ เราไปดูบรรยากาศภายในในงานเขาเนอะว่า
ครับไปดูบรรยากาศในงานกัน
โอเคพี่ครับไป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 
ตลอดเลย
เข้าล็อกได้หมด
เสียแม่หมดเลยที่บ้าน
ทำไมอ่ะ
นับถือก็ต้องเรียกป๋าคนรุ่นนี้แล้วให้เกียรติแกก็เรียกป๋าก็ถูกแล้ว
อ๋อ
เออ
ขอโทษป๋า
อ่าแม่มึงก็โดนเหรอ แม่มึงเป็นน้อยแม่กูเป็นหลวงมึงจะต้องเรียกกูพี่โบยพี่โบย
อ่า สวัสดีครับผมอ้อมเอสโซนะครับตอนนี้อยู่ในงานทำบุญด้วยแล้วก็เป็นวัน
บอกสมบัติฟาร์ม
นะครับ
บอกสมบัติฟาร์ม
น้องหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวของ
แล้ววันนี้สมบัติ
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สมบัติฟาร์มจังหวัดนครปฐมนะครับทีนี้มาร่วมงานกันแล้วก็ศิลปินตลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับนายกสมาคมก็มาก็คือคุณโอบะแล้วก็พี่เจเลก็มาด้วยพี่เด
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยจะไปถ่าย
น้าโปยร้องเพลงอยู่เสียงดังมากนะครับน้าโปยร้องเพลงอยู่โอ้ยมีตลกมาเยอะแยะเลยอยู่ด้านหลังผมเต็มไปหมดเลยนะครับมาเพื่อนๆมากันเต็มไปหมดเลยนะครับก็มาอวยพรวันเกิดด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านที่ชมนะครับในช่องนี้นะครับแล้วแต่หนึ่ง Channel นะครับชื่อเหมือนกับลูกเจ้าของสมบัติฟาร์มเลย
สวัสดีครับผมผมศิลปินตลกนะฮะอ่างเปิดเปิดคอมพิแบนนะครับผม ฝากติดตามนะฮะในช่องของแล้วแต่หนึ่ง Channel ด้วยนะฮะวันนี้นะฮะ รายการของเราช่องของเรานะครับ มางานวันเกิดของน้องหนึ่งนะครับ หรือว่างานเลี้ยงนะฮะตรุษจีนนะครับหรือว่าเลี้ยงพนักงาน
นี่ออฟเชิญยิ้มเปล่าเนี่ย
ที่นี่ที่ ตำบลวังเย็นนะฮะจังหวัดนครปฐมนะฮะวันนี้ก็ถือว่าได้แวะมา ร่วมแสดงความยินดีนะฮะในงานวันเกิดของน้องหนึ่งแล้วก็เสี่ยสมบัติด้วยแล้วก็เจ๊อ่อนด้วยนะครับผ่านไปแถวนครปฐมอย่าลืมนะฮะแวะ กินได้เลยนะฮะเป็ดพะโล้กอหัวไก่ครับแล้วก็สำหรับศิลปินตลกทุกท่านนะฮะที่ผ่านมาแถวนครปฐมนะฮะอย่าลืมนะครับแวะกินได้เลยฟรีครับผมเสี่ยสมบัติฟรีนะฮะแล้ววันนี้นะฮะเสี่ยสมบัติแจกไข่ด้วยให้กับศิลปินตลกที่มาร่วมแสดงความยินดีกับงานวันเกิดของน้องหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรฮะ ผม ตลกเอกเจิดเทิงหรือว่าอ่างเปิดก็พี่แบนนะก็ขอฝากช่องของแล้วแต่หนึ่ง Channel ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันหลายๆคลิปหลายๆรายการนะครับของแล้วแต่หนึ่ง Channel ฝากติดตามด้วยแล้วทุกคนไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาร่วม งาน จะเรียกว่าอะไรเรียกอะไร สมบัติฟาร์มงาน วันเกิดลูกสาวเขาดูแลดีเหมือนกันครับ ก็ขอให้ลูกสาวเฮียสมบัติมีความสุขความเจริญ
ลงตัวแป้ง
สิ่งใดก็สมความปรารถนา
ตั้งแต่แม่มึง
ก็โอบะเที่ยงเนินนะครับนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะฮะพี่น้องแฟนๆช่อง อะไรนะเต็งหนึ่ง Channel แล้วแต่หนึ่ง Channel นะฮะฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะมีคุณภาพมีสาระมีความบันเทิงครบวงจรพี่น้องครับข่าวสารต่างๆนะฮะดูสนุกเพลิดเพลินแล้วแต่หนึ่ง Channel ฝากด้วยครับพี่น้องถ้าไม่ฝากก็แล้วแต่เอาไปคิดเอาเองแต่ผมฝากไว้แค่นี้นะขอบคุณครับ
มันมีชีวิตดังเดิม พวกเรา ใจ
ไปเลยพี่ไปเลย หกสอง
เทวดาชุดขาว
ขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องสงกรานต์ทุกท่านด้วยนะครับติดตามช่องของยูทูบ
น้องการนายกนายกให้ตังค์ลูก
นายกให้ตังค์
นายกและหนูครับ ใครใครเสียใจ
ขออย่างเดียวเลยขายหลายๆมุมเลยไปเลย
วันนี้ เขาเรียกรายใจ อยากให้ทำไงเอ้าช่วยด้วยเร็ว อันนี้กูถ่ายกล้องอยู่ไหม แล้วตามมองไหนเนี่ย มองกูเหรอ อ้าวแล้วทำไมไปทางนู้นอ่ะ
เนี่ยตามันเหล่สัตว์ตามันเหล่
ตามมันเหล่
เออพอพอมึงทักปุ๊บมันก็จะร้องเพลงเลย
ใช่ไหม
อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์
มันไม่ต้องขึ้นแล้วมันเล่นแล้ว
เดี๋ยวนะ มึงมองพระเอกใช่ไหม มองมองกู
อ๋อมันมองมึง
เอาแล้วหันหน้า ตามมองหันไป
แล้วหางตาทำไมมันมองกูวะ เฮ้ยกูว่ามันไม่ได้มองกูหรอก
มองใคร
มันมองพี่เลสัตว์
ข้ามข้ามฝั่งเลยเหรอ
เฮ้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  เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วย เฮ้เฮ้โอ้โห ไอ้เหี้ย หน้าแม่อยู่บน เฮ้เฮ้เฮ้ ไอ้เหี้ย ปากไม่ต้อง เฮ้ เฮ้เฮ้ เต้นด้วยเต้นด้วย เฮ้ เฮ้ โอ้โหเย้ายวนเย้ายวน
น้องออนด้วย
น้องหนึ่ง น้องหนึ่งวันเกิด
เออที่มันไปตัดเล่นกันเองแล้วใช่ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้นายกมึงก็มั่ว มึงก็มั่วก็ต้องขอบคุณพี่สมบัติก่อนขั้นแรกเลยขอบคุณพี่สมบัติที่วันที่เลือกตั้งนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ครับ
นะพี่สมบัติก็นำเป็ดไปช่วย
ห้าสิบตัว
ห้าสิบตัว
นะครับ
พี่ผมบอกเลยพี่เป็ดพี่อร่อยมากแต่วันที่ไปที่สมาคมอ่ะ เป็ดพี่อ่ะสักห้าแถวของอาจารย์หนูหรือเปล่า
อ้าว
แม่งเหนียวชิบหายเลย
ต้องบอกว่าในนามสมาคมศิลปินตลกประเทศเอ่ยชื่อถูกนะ อ่าและสอด้วยนะครับที่อุปการะเป็นตอบรับเป็นที่ปรึกษาสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยครับ
ครับผม
อยากจะขอเสียงปรบมือจากพี่น้องตลกทุกท่านให้กับพี่สมบัติและสอด้วยนะครับ นะฮะก็ เขายังไม่รับปากแล้วแต่กูมัดมือชกไว้ก่อนพี่
รับตกลงรับปากยังพี่
รับปากแล้ว เดี๋ยวผมก็จะแจ้ง
อย่ายิ้มอย่างเดียวดิพี่พี่บัตรอย่ายิ้มอย่างเดียวพี่พี่พูดมาเลยว่า รับปากใช่ไหมอ่ะให้ให้เป็นพยานให้ให้จับภาพไว้จับภาพไว้
พี่พี่สมบัติที่ปรึกษาเนี่ยสี่ปีเนี่ยจะดูแลสมาคมห้าหมื่นด้วยกัน
ครับผม
นะฮะหนึ่งวาระแต่ถ้าเกิดพี่ใจวันเนี้ยผมเอาหมื่นเดียวพี่เอาไหม
พี่พี่
เพราะว่าผมดูแล้วคนละห้าร้อยน่าจะทั่วถึงนะ แล้วพวกเราก็อย่าเผยแพ้คลิปนี้นะ
ที่อะไรเลยแต่
ตอนนี้นะฮะนายก
นะฮะ
นายกสมาคมนายก
ก็คือเขาเคยบอกว่าถ้าหากว่าศิลปินตลก
นายกตู่
ต้องการอาชีพเสริม
ถูกต้อง
ไม่ได้ติดต่อพี่สมบัติ
นายก
ทุกวันนี้ได้เลยนะฮะคุณอ้างเปิดเปิงเนี่ย
ขึ้น
มารับไข่ไปที่หนึ่งนะครับรับไข่ไปครั้งหนึ่งเนี่ยเขามีกำไร สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท
ครับผม
ฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสดีที่กับพวกน้องตลกถ้าเกิดซื้อซื้อนี้ส่งไปถึงพี่น้องตลกนะครับก็ผ่านคุณอ้างเปิดเปิงกับพี่หมอใช่ไหม
อ้างคุณหมอ
มารับไข่ไปแล้วก็ไปจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมที่พวกคุณจะแบบว่า มีอาชีพได้ที่การลงทุนที่น้อยแล้วก็
ครับผม
พี่สมบัติกับสอเองก็ไม่ได้คิดต้นทุนอะไรมากมายเพียงแต่ว่าสร้างอาชีพให้กับพวกเรา
ฮะ
แม้กระทั่งไข่เป็ดหรือว่าตัวเป็ดพะโลเอง
ตัวเป็ดพะโล้เอง
แล้วพี่สมบัติก็เคยไปนั่งคุยกับผมที่สมาคม สมาคมครั้งหนึ่งว่า
ครับ
พร้อมที่จะให้สูตรการต้มเป็ด พร้อมที่จะให้สูตรเลยนะครับไม่ได้ห่วงวิชาเพื่อจะให้พวกเราไปสร้างอาชีพได้
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้เป็นที่พึ่งของลูกๆหลานๆของเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนตลอดไปขอให้พี่รวยๆเฮงๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ถือว่าตรงนี้นะฮะที่มาร่วมงานก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกโอบะนะครับซึ่งเป็นน้องชายที่น่ารักแต่ในวงการก็ต้องเรียกพี่นะฮะและที่สำคัญคือน้องของพี่โน้ตพี่เลนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมางานวันเกิดของหลานคือน้องหนึ่งแล้วก็มาร่วมในวันตรุษจีนนะฮะซินจิวยี่ซิเนียวใช้ตรงนี้ กับน้องออนและก็เสียบัตรอะไรนะฮะโอ้ย หัวชนนะครับขอบคุณขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็เพื่อนๆตลกทุกท่านนะครับจากสมาคมตลกศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับพี่อ้อมเอสโซพี่เสริมมือกีตาร์พี่ออดมือไฮโล
มือมือบอกมือบอก
เอามือบอกครับตบมุกตบมุก
มือบอกมือบอก
พี่พี่ตุ๋ยดอกกระเดินนะฮะแล้วก็ทุกท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนาม
นะฮะ
ขอเสียงตบมือให้สบัดพูดขอบคุณ ท่านนายกและท่านพี่เลนะเชิญครับ
ครับผม
ครับต้องขอขอบคุณพี่เลแล้วก็ พี่นายกโอบะ
ครับผม
เสงเนอร์แล้วก็ตลกทุกคนเลยครับ แล้วก็ยินดีรับใช้แล้วก็มีอะไรปรึกษาได้ผ่านช่วยเหลือผ่านพี่หมอก็ได้หรือว่าโดยตรงผมก็ได้ครับ
ครับผมครับผม
หรือว่าผ่าน พี่โอบะก็ได้
ผ่านพี่หมอผมกลัวจะมาถึงสมาคมไม่ครบวันนี้ครับ
นะเขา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 หลังพี่จัดงานนะผมผมผมจะบอกให้
ว่า
พี่จัดให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย
เฮ้ยนี่เขามีงานรอบเย็นอีกนะพี่
อ๋อมีละเออ
รอบเย็นมีเด็กเสิร์ฟอีกห้าสิบคนนะ
โอ้งั้นอยู่รอบเย็นเลยดีกว่ามีเด็กเสิร์ฟด้วยใช่ไหม
เออพี่ก่อนจะอยู่รอบเย็นเพื่อปรึกษาตู้เย็นพี่ยังครับผม
อ๋ออ๋ออันนี้เดี๋ยวเรียกบริษัทมามายกคืนครับ
เอ่อพี่เลพี่เลเอาตู้เย็นส่วนตัวมาด้วยเหรอฮะ
ต้องเรียกยกต้องเรียกยก ครับผมผมเป็นคนขาดเย็นไม่ได้นะ ต้องกินของเย็นๆนะ
อาเชิญครับต่อครับ
ก็เป็นตัวแทนของสมบัติฟาร์มนะคะ ขอขอบคุณแขกทุกท่าน แล้วก็สมาคมตลก โดยเฉพาะท่านนายกนะคะ ที่พากันมาอวยพรวันเกิดให้กับลูกสาว แล้วก็วันนี้ก็วันดีคือทำบุญให้กับฟาร์มเป็ดด้วย
ครับผม
ค่ะ ก็ ยินดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณต่อ
ครับขอบคุณซอครับขอบคุณซอ ขอบคุณอาซอ เฮ้ยมึงรังเกียจซอกูขนาดนั้นเลยอ่ะมึงพ่นเนี่ยซอเพิ่งพูดไปมึงพ่นเลยเนี่ยมึงรังเกียจซอกูขนาดนั้นเลยเหรอ
พลาดไปแล้วที่จะพ่นทีแรกมันไปพ่นตอนจบ
ให้น้องหนึ่งน้องหนึ่งขอบคุณขอบคุณแขก
อ่า อ่าน้องหนึ่งลูก
ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค สั้นๆแต่ได้ใจความนะฮะ
ครับ ก็ก่อนที่จะแยกย้ายไปเราร่วมอวยพร Happy Birthday ให้หลานหน่อยเนาะ
สุขสันต์วันเกิดขอให้น้องหนึ่งมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตขอให้รวยรวยและก็รวยครับผม Happy birthday to you.